ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะถ้าท่านใดนะคะไม่ต้องการฟังช่วงต้นคลิป สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะตรงนี้หรือว่ากดตรงใต้ description กดตรง time stamp ที่เริ่มการทำนายได้เลยนะคะโอเคค่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษ special คลิปมากๆนะคะภายใต้หัวข้อเดียวกันชื่อว่าสัญญาณข่าวดีหรือสัญญาณดีมาแล้วนะคะอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณหลังปีใหม่ไทยหรือหลังสงกรานต์ days นั่นเองนะจ๊ะก็อวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะในทุกๆด้านแล้วก็ขอทุกท่านมีสุขภาพกายและใจแข็งแรงนะคะปลอดภัยทั้งโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆนะคะขอเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทุกท่านมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะมันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณคือกิ่งฟ้าปรับการพูดของตัวเองไม่ได้นะคะอันนี้คือตัวตนของกิ่งฟ้าแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้าที่พูดมาแบบนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าอยากปรับก็คือกดตรงฟันเฟืองให้กดคำว่า playback speed นะคะหรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้ามันก็จะสามารถปรับได้คุณให้ช้าลงเร็วขึ้นได้หมดเลยแต่ถ้าท่านใดโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ดูต่อเนื่องได้เลยนะคะการทำนายดวงในคลิปนี้เป็นการทำนายเรียกว่า general reading ทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นขอทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะก็ขอทุกท่านดูแล้วเป็นกำลังใจที่ดีเนาะและอะไรที่ไพ่ต้องการที่จะเตือนกิ่งฟ้าก็จะบอกตามนั้นนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะชาวราศีมีนนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณหลังปีใหม่ไทยหรือหลังสงกรานต์นะคะเรามาดูเป็นแนวทางจากไพ่พี่เนตรแล้วก็ไพ่ทาโรต์คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะราศีมีนค่ะ Achievement Childlike expression Courage พระวิษณุค่ะ พระวายุ พระศุกร์ค่ะ Three of Pentacles Justice Seven of Pentacles Two of Cups Six of Cups King of Cups พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกมาพระพิฆเนศก็ขึ้นความสำเร็จเลยนะคะแต่ความสำเร็จครั้งนี้ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมาจากตัวเราส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากกำลังใจหรือคนรอบข้างหรือคนคอย back up ให้กับคุณนั่นแหละนะคะคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยความสำเร็จ มันไม่เสมอไปจะต้องแบบมันเกิดจากตัวเราคนเดียวเสมอไปมันอาจจะเกิดจากทีมเวิร์กทีมงานกำลังใจจากคนรอบข้างกำลังใจจากคนในครอบครัวหรือว่าคนรักหรือว่ากับเพื่อนฝูงเป็นได้หมดเลยค่ะบางทีบางครั้งเนี่ยทั้งกำลังใจทั้งแรงฮึดสู้หรือว่าคน back up หรือคอยอุปถัมภ์เราจริงๆอะค่ะหรือคนคอยผลักดันหนุนหลังเราอะค่ะมันก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำเราให้แบบสู่ความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะคะฉะนั้นพลังงานเลยขึ้นว่าการช่วยเหลือการหนุนดวงการอุปถัมภ์ค้ำชูจากคนรอบข้างคือดีมากๆคือเรียกว่าเป็นดวงของคำว่าคนเมตตาเอ็นดูโดยแท้จริงเลยนะคะสำหรับกองนี้คือจะเด่นเรื่องนี้มากๆแล้วโดดเด่นในเรื่องคำว่าออร่าของคุณออร่าหมายถึงว่าอะไรคุณจะมีเสน่ห์มากๆหรือว่าเป็นที่รักเป็นที่เมตตาเอาตรงๆนะถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้กิ่งฟ้าพูดเลยว่ากิ่งฟ้าดีใจมากนะถ้าเป็นตัวกิ่งฟ้าขึ้นแบบนี้นะเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราเป็นที่รักเป็นที่เมตตาค่ะมันจะทำให้เหมือนแบบทำอะไรก็ราบรื่นเหมือนเป็นหนึ่งคนต้อนรับเราอะค่ะถ้าไปไหนมาไหนคนไม่โอเคกับเรามันจะทำอะไรได้ลำบากมากยิ่งขึ้น มันต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะฉะนั้นการที่แบบมีคนเมตตาเอ็นดูเราอะกิ่งฟ้ามองว่าเป็นสิ่งที่ส่วนหนึ่งที่สำคัญละกันนะคะแต่มันก็อยู่ที่ตัวเราทั้งนิสัยหรือการทำงานของเราหรือว่าการกระทำของตัวเราเองด้วยนะคะเป็นส่วนสำคัญด้วยอีกเช่นเดียวกันนะแต่ไพ่เขาจะมีขึ้นเตือนอันนี้เป็นคำเตือนในเรื่องความอารมณ์เรื่องความคิดของเรานิดนึงว่าช่วงนี้อารมณ์ของคุณมันจะวืดๆมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างอย่าเอาแต่ใจตัวเองอย่าทำตามตัวเองแบบทำตามอารมณ์ตัวเองมากเกินไปสิ่งเหล่านี้นะคะมันต้องอยู่บนหลักความเป็นจริงและเหตุผลด้วยนะคะว่าช่วงไหนเราควรแบบว่าสงบเสงี่ยมส่วนไหนที่เราต้องไฟต้องฮึดสู้อะไรเงี้ยคือมันต้องรู้จังหวะของมันนะคะแล้วรู้ถึงความถูกต้องในเรื่องการใช้อารมณ์ของเราด้วยอะค่ะต้องระวังตรงจุดนี้นะเพราะไพ่มันขึ้นว่าบางทีบางคนนะอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะบางคนแบบเหมือนเป็นหนึ่งแบบโดน spoil โดนอะไรมากเกินไปบางทีแบบทำตามตัวเองหรือทุกคนต้องทำตามฉันอะไรเงี้ยมันไม่ได้นั่นคือระวังเรื่องความว่าอีโก้สูงนิดนึงแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นฉันควบคุมสติฉันดีฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่กิ่งฟ้าดีใจด้วยว่าเราเป็นมนุษย์เหนือดวงนะคะฉะนั้นอะไรที่มันแบบทำให้เกิดสติได้จงทำและไพ่ขึ้นว่าบางท่านอาจจะมีคู่หุ้นส่วนในเรื่องการทำมาหากินหรือบางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้ต้อง collab หรือ cooperate หรือว่าต้องร่วมงานกับผู้อื่นค่อนข้างเยอะนิดนึงในช่วงนี้นะคะถ้าใครคิดจะสร้างบ้านนะคะหรือว่า renovate บ้าน หรือซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้ออะไรอย่างเงี้ยหรือปล่อยเช่าอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยในดวงอะค่ะมันจะขึ้นว่าโอกาสนาทีทองเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินอะไรเงี้ยอะไรที่มันอาจจะเกี่ยวของชิ้นใหญ่ๆช่วงนี้อาจจะแปลว่าดีสำหรับคุณจะซื้อมาถ้าเราพร้อมเนาะถ้าซื้อมาเราจะเช่าจะผ่อนจะปล่อยขายอะไรเงี้ยหรือว่าปล่อยเช่าอะไรเงี้ยมัน ค่อนข้างจะดีขึ้นกว่าปกติละกันนะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่ามีการซ่อมนู่นซ่อมนี่การ renovate อาจจะเกิดขึ้นก็เป็นได้นะคะแต่มันก็คือเหมือนซ่อมเพื่อให้มันดีขึ้น เพื่อให้มันเขาเรียกว่าปรับปรุงให้มันโอเคมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าตรงจุดนั้นถ้าเราหมดไปกับสิ่งที่จำเป็นก็โอเคนะคะแต่ไพ่จะบอกเลยว่าช่วงนี้คุณมีฝีมือมากๆในเรื่องการทำงานหรือการเรียนอาจจะผ่านหรือว่าได้คะแนนที่ดีหรือได้รับการชื่นชมหรือมีคนช่วยเหลือในเรื่องการเรียนการทำงานก็ดีเช่นเดียวกันมีคนอาจจะคอยสนับสนุนเราหรืออาจจะเป็นคำว่ามีคนแบบเขาเรียกว่า word of mouth ค่ะก็คือแนะนำเราต่อให้กับผู้อื่นทำให้เรามีแบบงานป้อนเข้ามาหรือมี connection เพิ่มมากยิ่งขึ้นรู้จักคนเพิ่มมากยิ่งขึ้นคุณจะได้รับความยุติธรรมถ้าที่ผ่านมาคุณไม่ได้รับความยุติธรรมความยุติธรรมเป็นได้หลากหลายแบบบางคนอาจจะบอกว่ามันมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลถ้าเราไม่ได้ผิดเราจะไม่แบบเราจะแบบผ่านฉลุยเราจะชนะคดีเปรียบเปยให้ฟังเนาะแต่ถ้าเราผิดก็ว่าตามนั้นนะกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครทำยังไงได้แบบนั้นแต่ถ้ามองในรูปแบบของเขาว่าที่ผ่านมาเราขยันหมั่นเพียรแต่คนไม่เห็นแบบในศักยภาพของเราเลยตอนนี้แหละคนจะเห็นศักยภาพและความสามารถของเราเหมือนช่วงนี้คุณจะชายอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือออร่ามันออกจ้าและเรื่องความคิดสร้างสรรค์การจินตนาการไอเดียพุ่งพล่านมากช่วงนี้เรื่องความจำสติปัญญาดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะใครที่ทำอาชีพเป็นพวกแนว artist ศิลปะหรือว่าความสวยความงามต่างๆนะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้เกษตรกรรมพืชสวนไร่นาออร์แกนิกหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องสมมตินะขายของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวกับเด็กหรือว่าต้องเกี่ยวโคกับเด็กประมาณเนี้ยช่วงนี้จะค่อนข้างดีกว่าปกตินะคะดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือใครทำงานพวกทำงานในศาลผดุงความยุติธรรมต่างๆเป็นอาชีพที่ต้องอาจจะเป็นอาชีพด้วยต้องช่วยเหลือคนอื่นในเวลาเดียวกันช่วงนี้ก็จะค่อนข้างดีสำหรับคนโสดถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอาจจะมีโอกาสเจอคู่แท้หรือเนื้อคู่ก็เป็นได้ไม่คู่แท้ก็เป็นเนื้อคู่เนี่ยแหละเจอคนที่แบบศีลเสมอกันหรือคนที่ใช่เข้ามาแต่เป็นได้เหมือนกันอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะอาจจะเจอความรักที่เราเคยรู้จักกับคนคนนี้อยู่แล้วอาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักเคยผูกพันด้วยหรือไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักเลยแต่พอมารู้จักกันรู้สึกว่าคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูกหรือว่าคุยกันถูกคออย่างรวดเร็วหรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าคนที่เราเคยรู้จักได้กลับมาพูดคุยกันก็อาจจะเปลี่ยนสถานะจากคนรู้จักหรือเป็นเพื่อนกลายเป็นคนที่รู้สึกดีต่อกันแล้วก็อาจจะเป็นแฟนในที่สุดนะเพราะไพ่จริงๆขึ้นแบบว่าคนที่เหมาะสมหรือเจอคนที่ใช่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราบอกว่าไม่ได้สนใจเรื่องความรักก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกเป็น connection ไปนะคะเป็น connection หรือว่ากัลยาณมิตรในการที่อาจจะทำงานหรือแบบ ดำเนินชีวิตเพื่อนร่วมโลกของเราอะค่ะอาจจะเจอคนที่ดีคนที่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครที่เขาเรียกว่ามั่นคงกับความรักอยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วงค่ะก็รักกันต่อไปนั่นแหละเพราะไพ่ไม่ได้ขึ้นอะไรที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความรักมากนะแต่ไพ่กลับขึ้นว่า ถ้าเราคบกับคนที่ใช่อยู่แล้วยังไงก็ได้ไปต่อไม่ต้องห่วงนะคะแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็อาจจะทำให้เราเห็นธาตุแท้ของเขาก็เป็นได้นะจ๊ะหรือเขาเห็นธาตุแท้ของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะแล้วก็สำหรับไพ่เนี่ยอีกหนึ่งอย่างจะบอกว่าดวงของคุณเน่ยเป็นดวงที่อาจจะ เหมือนโอกาสมันอาจจะมีเข้ามาแต่มันเข้ามาอย่างรวดเร็วเราต้องรีบคว้าเอาไว้อะมันไม่ได้มีมาบ่อยๆด้วยทุกอย่างในดวงชะตาของคุณนะราศีมีนช่วงนี้มันเหมือนแบบเกิดขึ้นไวมากๆเหมือนแบบหลายๆอย่างทั้งสิ่งที่ดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยสมมติสิ่งไม่ดีมันเกิดขึ้นไวแล้วก็จบลงไวแต่ถ้าสิ่งดีมันเหมือนโอกาสอะมันเข้ามาไวรีบต้องรีบคว้าเอาไว้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นทุกอย่างช่วงนี้มันเหมือนกับว่าต้องทำอะไรอย่างรวดเร็วต้องคิดอย่างรวดเร็วอาจจะต้องรอบคอบด้วยเนาะหรือว่าถ้าคุณจะทำอะไรแบบอย่างเช่นเหมือนมีกำหนดการโปรเจกต์นี้ต้องเสร็จภายในวันนั้นวันนี้เราก็ต้องรีบทำให้ตามกำหนดเหมือนทุกอย่างตรงนี้มันเหมือนเร่งรีบไปหมดเลยนะคะฉะนั้นตั้งสติวางแผนดีๆนะคะเดี๋ยวคุณจะสามารถจัดการทุกอย่างได้แน่นอนนะคะในกรณีที่บางคนอาจจะบอกว่าอยากย้ายถิ่นฐานหรือเปลี่ยนที่ทำงานณตอนนี้ในไพ่ยังไม่ได้ขึ้นมานะคะแต่ถ้าบอกบางคนบอกว่าเตรียมย้ายอยู่แล้วก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้ถ้าใครคิดจะย้ายถิ่นฐานโยกย้ายหรือว่าย้ายในเชิงคำว่า ย้ายที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยไพ่ยังขึ้นว่ายังนิ่งๆอยู่เหมือนแบบยังอยู่ที่เดิมยังอาจจะไม่ได้ไปจากที่นั้นอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยเหมือนไม่ได้ไปไกลจากเดิมอะไรเงี้ยสมมติจะย้ายบริษัทอาจจะต้องแบบเป็นบริษัทคล้ายๆลักษณะงานเดิมงานของเราก็คงจะแบบคล้ายๆเดิมไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงจากเดิมอะไรเงี้ยนะคะในเรื่องเสน่ห์ทางวาจาของคุณโดดเด่นมากๆนะคะประหนึ่งว่าเราพูดแล้วเป็นเงินเป็นทองหรือว่ามีเสน่ห์กิ่งฟ้าถึงบอกตั้งแต่ต้นว่าดวงของคุณนะคะมันเหมือนแบบ ทำอะไรก็มักที่จะเป็นที่รัก มากกว่าปกตินะคะฉะนั้นเรื่องเสน่ห์ทางวาจาก็คงไม่ไกลห่างนะคะแล้วก็ ช่วงนี้ดวงของคุณมีเสน่ห์จริงๆมันเขาไพ่พี่ไพ่ย้ำอีกแล้วจ้ะมีเสน่ห์มากๆแต่ต้องใช้เสน่ห์ไปในทางที่ถูกต้องอย่าใช้เสน่ห์ไปในทางที่ผิดหรือเสน่ห์เป็นพิษก็ไม่ควรนะคะฉะนั้นหนึ่งมันมีคำเตือนอาจจะมีคนเข้ามาก็จริงที่กิ่งฟ้าว่าอาจจะเจอคู่แท้หรือเจอเนื้อคู่แต่ต้องระวังนิดนึงว่าสแกนดูนิดนึงว่าคนนั้นโสดจริงหรือไม่นะคะไม่ใช่ว่าเข้ามาหลอกลวงเราหรือมีเจ้าของอยู่แล้วฉะนั้นเลยบอกว่าสแกนคนดีๆคือดูคนนานๆนิดหนึ่งไม่ต้องรีบร้อนประหนึ่งสืบประวัติเขานิดหนึ่งนะจ๊ะแต่บางท่านช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณกำลังรออะไรบางอย่างเหมือนประหนึ่งว่าหว่านผลผลิตไปแล้วเหมือนคล้ายๆว่าปลูกต้นไม้ไปตอนเนี้ยรอแบบให้ต้นมะม่วงมันงอกขึ้นมาอะไรเงี้ยมันเหมือนอาจจะต้องใช้เวลาหลักเดือนหลักสัปดาห์หลักปีอะไรเงี้ยนะคะพลังงานเลยขึ้นเป็นลักษณะคุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ในชีวิตหรือว่ารอคอยให้แบบได้รับผลกำไร <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นเลยบอกทุกอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องห่วงเขาว่าสุดท้ายใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับชาวราศีมีนคือฟ้าเปิดดวงเปิดทางเนี่ยไพ่ขึ้นผู้ชายกำลังเรียนเชิญไปเจอสิ่งที่ดีไปสู่ประตูสวรรค์เห็นไหมอันนี้คือแบบมันเป็นความไพ่ของความสดใสนะคือเรียนเชิญไปสู่ทางที่ดีหรือว่ามีคนต้อนรับขับสู้คุณหรือว่าทำอะไรช่วงนี้เหมือนเป็นคำว่าฟ้าเปิดทางให้กับตัวเราเราต้องเร่งรีบเพราะว่าไพ่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือโอกาสไม่ได้มีมาบ่อยๆ จงแบบรีบกอบโกยหรือน้ำขึ้นให้รีบตักหรือว่าเดินไปข้างหน้า อย่างเร่งด่วนนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นดวงคุณนะคะ ประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ทิศมากหลาย ๆ ทางมาก ๆ ก็ขอให้คุณโชคดีเจอสิ่งดี ๆ อะไรที่มันไม่ดีขอให้ไม่เห็นต้องออกไป จงมีสติทุกย่างก้าวนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ